นี่ครับ เป็นอุบัติเหตุนะครับรถยนต์กระบะ นะครับมิตซู4ประตูเสียหลักนะครับข้ามเกาะกลางมาชนเสาไฟแรงสูง นะครับหัก1ต้นทับรถเลยนะครับผู้บาดเจ็บเป็นหญิง1รายขาผิดรูปนะครับบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยปลวกแดงใช้เครื่องตัดถ่างนะครับตัดถ่างประตูออกแล้วก็นำตัวผู้บาดเจ็บนั้นส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ นี่ครับเป็นมิตซู4ประตูสีดำนะครับผมนะครับหมู่3ตำบลละหารอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับนี่ครับผมทะเบียนนะครับ1ขอไข่งองู6341กรุงเทพมหานคร1ขอไข่งองู6341กรุงเทพมหานครนะครับนี่ครับ โอ้โหเป็นกำลังใจให้นะครับพี่ผู้หญิงนะครับผมได้รับความ บาดเจ็บนะครับสาหัสเช่นเดียวกันนะครับผมรถนี้ขายซากนะครับเป็นเสาไฟแรงสูงนะครับนี่ครับผม โอ้โห นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปลวกแดงทุกท่านทุกนายขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับกรมทางของอำเภอปลวกแดงของเราด้วยนะครับรีบมาตรวจสอบและมาช่วยเหลือในที่เกิดเหตุนะครับผมและพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร้อยเวร30สถานีตำรวจภูธรปลวกแดงนะครับ นี่ครับผม โอ้ แรงครับ ระมัดระวังด้วยท่านที่ใช้รถใช้ถนนมุ่งหน้ามาจากเขาน้อยเข้าปากแพรกนะครับก่อนถึงหมู่บ้านพงลำดวนนะครับก่อนถึงหมู่บ้านพงลำดวนนะครับมีอุบัติเหตุอยู่นะครับขณะนี้เสาไฟได้ พาดผ่านมา1ช่องทางการจราจรขาเข้านะครับฝั่งซ้ายนะครับผมเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนท่านมองไกลๆให้เห็นแสงไฟวับๆของมูลนิธิกู้ภัยปลวกแดงด้วยนะครับนี่ครับผม โอ้โห
ใครจะกล้าเข้าไปรถเขาหรอ มีอะไรอ่ะ ไปทำรถเขาหักทำไมเจี๊ยบออกมา
นี่ครับหักเลยนี่คือเสาไฟแรงสูงครับ
มาจากซอยเทพรักษ์94เป็นเดวอยพระนครสมุทรปราการ
เดี๋ยวแป๊บนึง